สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจสอบเสียงของผมสักครู่นะครับ เสียงมาครบภาพมาครบนะครับ มีหลังไมค์มาบอกว่า ลิงก์เข้าไม่ได้นะครับ ใครได้ยินเสียงผม ขอความกรุณากดพิมพ์หนึ่งหน่อยนะครับ ขอความกรุณากดพิมพ์หนึ่งหน่อยนะครับ รบกวนสักครู่ครับ คุณโหน่งพิมพ์มาหนึ่งเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ แปลว่าชัดเจนนะครับ อาจจะเป็นบางท่านหรือว่าอาจจะเป็นที่เน็ตส่วนตัวนะครับ อาจจะมีการรีเน็ตเล็กน้อยครับ ก่อนที่จะกดเข้าลิงก์ใหม่นะครับ โอเค วันนี้เรามาเริ่มกันที่ตัวราคาทองคำกันก่อนเลยดีกว่าครับ ราคาทองคำเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมีการฟื้นตัวนะครับทุกท่าน ฟื้นอย่างเห็นได้ชัด จากบริเวณราคา เมื่อเช้าทำโลใหม่ที่บริเวณราคา 2456 ครับ ตรงเนี้ย เป็นมุมมองแนวรับเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าเป็นในลักษณะของ SR Flip ครับ หรือว่าแนวรับแนวต้าน ที่เรียกว่า ในอดีตก็คือจุดนี้ 1 2 และ 3 ตัวราคาทองคำนะครับ ถ้าพูดถึงตัวข่าวนะครับ เมื่อเช้า ผมอ่านข่าวจากหลายๆสำนักเลย เขามีการบอกนะครับทุกท่านว่าตัวราคาทองคำเนี่ยมีการปิดบวก อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ตัวเลขดัชนี PPI ต่ำกว่าคาดการณ์ ตัวเลขออกมาทองคำมีการพุ่งขึ้นครับ แต่ ถ้านักลงทุน ได้อยู่ในกลุ่มของเรานะครับ นักลงทุนจะเห็นว่าเราได้ให้แนวต้าน 2475 2482 ไว้ หลังจากที่ราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะแท่งเทียนนี้ ตอนข่าว PPI ออกมาเนี่ย ราคามีการพุ่งขึ้นครับ จากบริเวณราคา 2460 ตัวเนี้ย ต้องเรียนนักลงทุนว่า 2460 เนี่ย พุ่งขึ้นมาและไปทดสอบ 2457 2475 ครับทุกท่าน แต่ราคาไม่สามารถทำไฮใหม่ได้ ราคาไม่ได้มีการ ปิดตัวเหนือกว่า 2475 ในแท่งๆต่อมาเริ่มมีการเทขายครับ เป็นมุมมองทางเทคนิคล้วนๆเลย เทขายจนมาทดสอบหรือว่าทำโลใหม่เมื่อเช้านี้บริเวณราคา 2455 ตัวนี้เองครับ ตลาดนะครับมีการมองว่าตัวเลข PPI เนี่ยหรือว่าตัวเลข ทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยที่มีการต่ำออกมาต่ำกว่าคาดการณ์แบบนี้เป็นปัจจัยหนุนทางพื้นฐานครับหรือว่าปัจจัยหนุนแนวโน้มครับเกี่ยวกับ ความหวังของนักลงทุนในตลาด ว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยหรือเฟดเนี่ย มีแนวโน้มจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนและในเดือนถัดไปเนี่ย มากยิ่งขึ้น ตัวนี้นี่เองครับ เป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำขึ้นมาครับ แต่สุดท้ายครับนักลงทุนราคาทองคำยังไม่ได้ทำไฮใหม่ประวัติศาสตร์ใหม่นะ เป็นมุมมองเดียวกับที่เราได้ให้ไว้ตลอดช่วง1เดือนที่ผ่านมาครับว่า ถ้าเฟดเริ่มมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ครั้งแรกหรือว่าในเดือนกันยายนนี้ แต่ตลาดหรือราคาทองคำเนี่ย ไม่ได้ทำไฮใหม่ เน้นย้ำนะ ราคาทองคำเนี่ยไม่ได้ทำไฮใหม่ ตัวนี้เองครับทุกท่าน ที่อาจจะ เป็นหนึ่งปัจจัยการส่งสัญญาณให้กับนักลงทุนในตลาดได้ จับตาและได้สังเกตเห็นแล้วว่าโอเคปัจจัยนโยบายการเงินของสหรัฐเนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่ในโฟกัสตลาดโดยรวมแบบช่วงที่ผ่านมาแล้ว ตลาดเนี่ย ค่อยๆทยอยหันไปจับ ปัจจัยอื่นในมุมมองพื้นฐาน นักลงทุนอาจจะจำได้ในช่วงที่เรามีการ featuring กับอาจารย์อุทิศ3ปัจจัยในปีนี้หลักๆเลยคือปัจจัยเรื่องของนโยบายการเงินเฟด ตอนนี้ กำลังดำเนินการอยู่ปัจจัยที่2คือการเฝ้าระวังเรื่องสงครามและปัจจัยที่3คืออะไรครับการเลือกตั้งสหรัฐนั่นเอง ถ้าทองคำไม่ได้ทำไฮใหม่ ในช่วงเฟดมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่า ทองคำ อาจจะถึงเวลาหรืออาจจะถึงจังหวะที่เขาอาจจะมีการปรับตัวลดลงมา เป็นการเทขายทำกำไรการปรับฐานครั้งใหญ่ อีกครั้งหนึ่ง กรณีนะครับกรณีที่เขาไม่ได้ทำไฮใหม่นะ ในช่วงเดือนกันยายน ถ้าเฟดประกาศปุ๊บทองคำไม่ทำไฮใหม่ ให้ระวังดีๆการเทขายทำกำไร เป็นการเปลี่ยนปัจจัยที่ตลาดจะหันมาโฟกัสแล้ว โอเคนะครับ จะเป็นการเปลี่ยนปัจจัยที่ตลาดจะหันมาเปลี่ยนจุดโฟกัสแล้วอาจจะไปจับ ปัจจัยในเรื่องของการเลือกตั้งที่โดนัลด์ทรัมป์ มีแนวโน้มที่จะกลับมานั่งตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ แต่แน่นอน อันนั้นเป็นเรื่องของอีก2เดือนหรือ3เดือนหน้าแต่อย่างที่บอกครับ ตลาดทองคำเนี่ยถ้าใคร เคย เทรดมาอยู่ตลอดนะครับหรือว่าเทรดมาเป็นเวลายาวนานนะครับทุกท่านจะรู้เลยว่าการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเนี่ยมักจะเคลื่อนไหว กับความเชื่อมั่น ความกังวลก่อนที่ข่าวจะออกหรือก่อนที่จะถึงวันข่าวเก็ตไหม เช่น เรื่องของแนวโน้มโอเคนักทุนเริ่มตีความแล้วจากตัวเลข ทางเศรษฐกิจของสหรัฐ ว่ามันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะโอเคทองคำเริ่มมีการปรับตัวสูงขึ้น ในสัปดาห์อีกหนึ่งในสัปดาห์ตัวเฟดออกมาเรื่องของแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ทองคำก็ยิ่งพุ่งขึ้นไปแต่พุ่งได้ไม่นานก็มีการเทขายทำกำไรเนื่องจากอะไรเนื่องจากตลาดรับรู้และ รับทราบตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้คือแค่ยกตัวอย่าง แน่นอนถ้าตลาดเริ่มหันกลับมาเปลี่ยนปัจจัยเล่นกันแล้วเนี่ยให้ระวังการเทขายทำกำไรให้ดี โอเคนะครับ แต่จุดที่จะเทขายทำกำไรได้ไหมนั้นให้สังเกตดีๆในช่วงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรก ว่าทองคำเนี่ยมีการทำไฮใหม่หรือเปล่า ถ้าไม่มี ระวังการเทขายกำไรดีๆโอเคนะครับทีนี้ ก่อนที่เราจะพูดถึงราคาทองคำกันนะครับทุกท่าน อย่างที่บอกครับตอนนี้นโยบายการเงินของเฟดเนี่ยยังคงมีผล ให้กับการขับเคลื่อนหรือการปรับฟื้นตัว ของราคาทองคำณปัจจุบัน ซึ่งแนวโน้ม ปัจจัยทางเทคนิควันนี้ของราคาทองคำนะครับต้องเรียนนักลงทุนว่า ราคาทองคำณปัจจุบันเนี่ย มีการฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดรายวันขึ้นมาอยู่บริเวณราคา 2470 แล้วนะหน้าจอของเรานะ แต่ แนวต้านเรายังคงไว้ให้เหมือนเดิมครับคือหากเขายังไม่สามารถทำไฮใหม่หรือปรับตัวสูงกว่า 2475 2482 ได้ โอกาสที่เขาจะย่อลงจะยังมีเป็นมุมมองทางเทคนิคล้วนๆการย่อของเขาเนี่ยก็สังเกตง่ายๆเลยครับว่าแนวรับเบื้องต้นของกรอบระยะสั้นคือจุดอะไรจุดโลของรายวันก็คือบริเวณราคา 2455 ตรงนี้ถ้าต่ำกว่าได้นู่นไปรอสังเกตอีกทีหนึ่งคือ 2437 และ 2416 ครับ กรณีที่เขามีการปรับตัวทะลุไฮใหม่จริงๆหรือ เหนือกว่า 2482 ได้มีการรักษาระดับการเคลื่อนไหวเหนือกว่า 2482 ได้ จุด ที่เขาจะสามารถเคลื่อนไหวได้จะมีค่อนข้างมากเลยเราจะยังไม่สามารถรู้ได้ทันทีว่าราคาเนี่ยจะไปคลายสถานะหรือจะมีการกลับตัวอีกทีหนึ่งเมื่อใดจุดไหน แต่สิ่งเดียวที่เราจะสามารถดูได้เนี่ยในมุมมองของผมนะ ความรู้ในมุมมองของผม คือ การหาจุดกลับตัว โดยใช้ Fibonacci Retracement ครับทุกท่าน ก็คือเราจะหาสวิงของเขาก่อนเราจะเห็นว่าเขามีการทำไฮใหม่ตรงนี้เนาะบริเวณราคา 2483 แล้วมีการปรับฐานครั้งใหญ่ลงมาอยู่บริเวณ 2352 ลงมาประมาณ 13,000 จุดแล้วเราจะเริ่มเห็นมีการฟื้นตัวแต่ไม่ได้ทำไฮใหม่ย่อลงมาไม่ได้ทำโลใหม่ทำให้เราเห็นกรอบสวิงของเขาแล้วทีนี้เรามาดูปุ๊บถ้าเราตี Fibonacci Retracement เป็นลักษณะนี้ ถ้าเราเห็นกรอบตรงนี้มันจะเป็นกรอบใหญ่เนาะ กรอบใหญ่เนี่ยจะอยู่ในโซนบริเวณราคา 2563 เลย ตรงนี้จะเป็นแนวรับสำคัญเบื้องต้น ของกรอบใหญ่ กรอบรองลงมาจะเป็นโครงสร้างของกรอบสวิงนี้เราย่อราคาจุดต่ำสุดลงมานิดนึง และจุดสูงสุด ขอโทษครับจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดย่อลงมานิดนึงครับ ก็คือราคาจะอยู่บริเวณใกล้เคียงกันเลยครับทุกท่านคือโซนนี้ บริเวณ 2562 โซนนี้จะเป็นโซนแนว ต้านที่เรียกว่าเป็นมุมมองของไฮประวัติศาสตร์ใหม่ถ้ามีการไปถึงจริง อย่างน้อยๆอาจจะได้เห็นมีการเทขายทั้งกำไร500จุด 1,000 จุดหรือ 2,000 จุดตามมุมมอง พฤติกรรมทองคำหรือว่าพฤติกรรมของตลาดนั่นเอง อย่างที่นักลงทุนทราบการเคลื่อนไหวของตลาดนะครับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวสูงขึ้นหรือการปรับตัวลดลงของราคาทองคำทุกอย่างเกิดขึ้นจาก มนุษย์เป็นการเคลื่อนไหวยังไงคือแนวโน้มที่ตลาดเล่น แนวโน้มที่ตลาดมองว่าเป็นอย่างไร ทุกการเคลื่อนไหวของราคาตลาด เกิดจากมนุษย์ครับ โอเคนะครับถ้าเราเข้าใจมุมมองของตลาดนั่นหมายถึงเราเข้าใจมุมมองของมนุษย์ด้วยเช่นกันเป็นพฤติกรรมของคนเราเนี่ยแหละครับว่าโอเคถ้ามีการทำไฮใหม่ เราก็จะต้องมองว่าโอเคเมื่อมันไปถึงจุดใดจุดหนึ่งนะจะต้องมีการเทขายทำกำไรแน่นอนและเป็นจุดไหนตัว Fibonacci Retracement เนี่ยสามารถหาให้นักลงทุนได้ โอเคนะครับสำหรับตัวราคาน้ำมันโอเคเราหยุดพักในเรื่องของราคาทองคำกันก่อนราคาน้ำมันเนี่ยต้องเรียนว่า ถ้าที่ผมตรวจดูเมื่อเช้านะครับ ราคาเนี่ยยังคงอยู่ในกรอบราคาสามเหลี่ยมที่เราให้ไว้ตลอดเกือบ2เดือนเลยครับทุกท่านตั้งแต่ตรงนี้ ขึ้นมา test ตรงนี้แล้วเราก็ตีกรอบลงมาใช่ไหม จากตรงนี้ตีกรอบขึ้นมาเราได้เป็นสามเหลี่ยมแล้วนะหลังจากนั้น ราคาเนี่ยเริ่มกลับมา retest ตามเส้น trend line กรอบสามเหลี่ยมครั้งที่1ตรงนี้ อันนี้คือผลลัพธ์แรกบริเวณนี้เลยครั้งที่1ครั้งที่2มาทดสอบเลยมาสกิดเส้น trend line ตรงนี้เลย และย่อลงมาครั้งที่3ครับอาจจะมีการทะลุครับแต่การปิดรายวันถ้าเราไปดูใน time frame day 1นะครับทุกท่านเราจะเห็นครับว่าเนื้อเทียน รายวันเนี่ยพยายามรักษาระดับเหนือเส้น trend line เส้นนี้อยู่ เป็นหนึ่งสัญญาณนะครับว่ากรอบใหญ่ที่เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมเนี่ยจะยังมีแนวโน้มฟื้นตัวให้ซึ่งในวันต่อวันถัดๆมาเนี่ยเราจะเห็นแท่งเทียนปิดรายวันเนี่ยเป็นสีเขียวติดต่อกัน4วันเลยเป็นแนวโน้มทางเทคนิคด้วยเช่นกันครับถึงแม้ว่าในช่วง4วันที่มีการปิดแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยจะมีข่าวในเรื่องของสงครามความไม่สงบ ทางฝั่ง อิหร่านกับกลุ่มฮามาสอะไรพวกนี้ครับทุกท่านจะเป็นหนึ่งปัจจัยหนุนให้ราคาน้ำมันมีการปรับตัวสูงขึ้นก็จริงแต่ในมุมมองทางเทคนิคเนี่ยก็คือเขาก็ยังคงสามารถรักษาระดับในกรอบสามเหลี่ยมได้ต่อไปทีเนี้ยปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยผมขออนุญาตลบ กรอบสั้นก่อนกรอบรายวันก่อนผมส่งเข้าไปในกลุ่มนะ กรอบรายวันเนี่ยเราจะเห็นว่า ราคาเนี่ย ยังคงอยู่ในกรอบโซนกลางเลย ยังไม่รู้ว่าจะมีการปรับตัวลดลงอีกครั้งหรือเปล่าหรือว่าจะขึ้นไป retest ที่โซน82หรือ83ใกล้ๆกับ84หรือเปล่า ไปรับออเดอร์หรือเปล่า ไปตามมุมมองทางเทคนิคหรือเปล่าอันนี้เรายังไม่ทราบแต่ถ้าเป็นมุมมองทางเทคนิคเนี่ย ต้องดูแบบนี้ครับ วันนี้ราคาเนี่ยมีการย่อลงมานะครับทุกท่านในช่วงเช้าก่อนจะมีการฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ปัจจุบันเนี่ย ถามว่าโครงสร้างหน้า buy เสียหรือยัง ต้องเรียนว่ายังไม่เสียนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยยังคงอยู่ในกรอบ sideway up หรือว่าทฤษฎีดาว มีการยก low ยก high ขึ้นมาตลอดครับ การทำ high หรือว่าการทำ low ใหม่ในช่วงเช้าเนี่ย ถ้านักลงทุนเห็นนะครับ low ของเขาเนี่ยยังไม่ได้ทำลายโครงสร้างของ Dow Theory หรือทฤษฎีดาวแต่อย่างใด นั่นเป็นการบ่งบอกว่าการปรับตัวลดลงในช่วงเช้าหรือว่าในช่วงกลางคืนที่ผ่านมาก่อนปิดตลาดเนี่ย ราคายังอยู่ในแนวโน้มนะ ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นกรอบสั้นนะ ไม่ต้องพูดถึงกรอบใหญ่เลยนะ กรอบสั้นยังคงอยู่นะ แต่ การฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งเนี่ย จะต้องดูอีกทีหนึ่งครับว่า ฟื้นตัวจะฟื้นเลยไหม หรือจะมีการปรับฐานต่อ ซึ่งการปรับฐานเนี่ยถ้าเป็นมุมมองของ Dow Theory เนี่ย ผมบอกได้เลยว่ายังคงมีแนวรับสำคัญของกรอบระยะสั้นหรือกรอบรายวันนะอยู่ที่บริเวณราคา 76.853 หรือ 74.950 โซนนี้ 2 โซนนี้เลย ถ้ายังไม่ต่ำกว่า 2 โซนนี้ โอกาสที่เขาจะขึ้นไปทดสอบกรอบสามเหลี่ยมที่เป็นแนวต้านเบื้องต้น ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะยังคงอยู่คือ 82.669 หรือ 83.942 นั่นเองครับทุกท่าน โอเคนะครับ ผมให้ก่อน ให้กรอบใหญ่ก่อน กรอบรายวันเลยนะของ H4 หรือว่า 4 ชั่วโมง 1. แนวรับสำคัญของแนวของราคาน้ำมัน 76.853 74.950 โซนนี้เลย โซนที่ 2 ของแนวต้าน กรอบสำคัญเลยการ sideway down หรือว่ากรอบสามเหลี่ยม Triangle บริเวณ 82.669 83.942 ครับทุกท่าน โซนนี้จะเป็นโซนสำคัญอย่างมากของกรอบแนวโน้ม มุมมองใหญ่ แต่มุมมองย่อยรายวันเนี่ยยังคงมองว่ามีแนวโน้มที่จะฟื้นต่อ แต่การฟื้นตัวเนี่ยจุดปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่สวยพอ ถ้าลงมา 76.853 ได้หรือ 74.950 ได้เนี่ย 2แนวรับนี้จะเป็นโซนแนวรับสำคัญของกรอบระยะสั้นอย่างมาก ถ้าถึงนะ ถ้าถึง มีแนวโน้มที่อาจจะเด้งฟื้นตามมุมมองต่อไป ตามมุมมองทางเทคนิคเลย โอเคครับ อันนี้คือมุมมองราคาน้ำมันหรือ WTI ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคา Bitcoin กันเบื้องต้นครับทุกท่าน ราคา Bitcoin ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ตามมุมมองกรอบระยะสั้น คือราคาเนี่ยยังคงอยู่ในโซนแนวต้านในช่วง 2 วัน 3 วันที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์เลย ราคาเนี่ยมีการไปทดสอบบริเวณ 62,459 แล้วมีการย่อลงครับ แล้วมีการทุบลงมา แต่ก็ไปไม่ถึงแนวรับที่เราได้ให้ไว้ก่อนจะมีการ retest กลับมาแนวต้านอีกทีหนึ่ง มุมมอง Bitcoin เนี่ยยังคงเหมือนเดิมเลยนะ ในมุมมองของผม ถ้าราคายังไม่รีบทะลุเหนือกว่า 62,459 ได้เนี่ย แนวต้านสำคัญเนี่ยบริเวณขอโทษครับแนวต้านสำคัญเนี่ยบริเวณ 64,492 หรือ 65,724 เนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดถึง ให้ดูโซนนี้ก่อน โซนนี้ถ้าแนวต้านยังไม่ทะลุการย่อจะยังคงมี ให้คิดอย่างนี้นะแนวต้านยังไม่ทะลุ 62,459 การย่อจะยังคงมีแต่การย่ออย่างที่บอกครับแนวต้านสำคัญแนวรับสำคัญ 54,000 หรือ 52,000 บริเวณนี้ ไม่ผ่านไม่ต่ำกว่าเดี๋ยวก็ฟื้นให้เอง แต่การฟื้นก็อย่างที่บอกยังไม่ชัดเจนจนกว่าจะสามารถกลับมายืนเหนือ 62,000 ได้ 62,500 ได้ ถ้ายืนเหนือได้ไปรอลุ้น 64,500 65,700 ได้เลย โอเคครับอันนี้คือมุมมอง Bitcoin ในวันนี้นะครับทุกท่าน สำหรับราคาทองคำเรามาสรุปกันอีกทีนึง มุมมองราคาทองคำยังคงเหมือนเดิมนะครับ สำหรับมุมมอง2วันที่ผ่านมาคือถ้าเขาปรับตัวสูงขึ้นจริง แต่การปรับตัวสูงขึ้นของเขาเนี่ย ต้องเรียนว่า หากยังไม่สามารถเหนือกว่า 2,484 หรือ 2,475 ได้โอกาสที่จะย่อลงตามเทคนิคจะยังมีครับ โอเคครับสำหรับมุมมองในวันนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้ครับ ใครมีคำถามสามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้กับนักลงทุนเองสำหรับโปรโมชั่นณปัจจุบันนะครับเรามีโปรโมชั่นที่เรียกว่าน่าจับตามองอย่างมากคือ Welcome Bonus ที่เป็นในลักษณะของเครดิตโบนัสครับคือฝากเงิน50 US ดอลลาร์สำหรับลูกค้าใหม่เท่านั้นนะสำหรับโปรนี้30 US ดอลลาร์ จะเข้าสู่เครดิตโบนัสของท่านและสามารถ เทรดได้ลากได้ครับแต่สำหรับลูกค้าที่ไม่เคยฝากเงินกับทาง ZFX เท่านั้นสำหรับอีกโปรหนึ่งจะเป็นโปรโมชั่นเกี่ยวกับ Trade to Win คือการสะสมหลอตนั่นเองครับทุกท่านขออนุญาตแชร์ มุมมอง โปรโมชั่นสักครู่ครับ ข้อความล่าสุดหรือคอมเมนต์ล่าสุดนะครับจะเป็นโปรโมชั่นที่เรียกว่า Trade to Win ให้ทุกการเทรดมีค่ามากกว่าที่เคยครับทุกท่านโปรนี้เป็นโปรสำหรับทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าเลยครับต้องเรียนแบบนี้ ลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะครับสามารถเข้าร่วมโปรนี้ได้แต่ย้ำว่าลูกค้าจะต้องเลือกว่าระหว่าง ลูกค้าใหม่จะต้องเลือกว่าจะเข้าร่วมเครดิตโบนัส30 US ดอลลาร์หรือจะเลือกเป็น Trade to Win ตัวโปรโมชั่น Trade to Win นี้จะเป็นการสะสมหลอตและนำหลอตหรือแต้มหลอตเนี่ยที่นักทุนเทรดเนี่ยตั้งแต่วันที่1สิงหาคมจนถึง31ธันวาคม นำมาแลกครับนำมาแลกของรางวัลเช่นรางวัลแรกครับเริ่มต้นที่ tier ที่1คือจำนวนหลอต20 หลอตสามารถแลกเป็นเงินสดได้40 US ดอลลาร์ครับส่วน ของ รางวัล tier ต่างๆเนี่ยต้องเรียนว่า Tier สูงสุดของเราหรือว่าเลเวลสูงสุดของเราเนี่ยจะอยู่ที่ทริปท่องเที่ยวภูเก็ตแบบ Exclusive 3 วัน 2 คืนครับสำหรับ 2 ที่นั่งมีมูลค่าเทียบเท่าเงินสดอยู่ที่ 1,650 US ดอลลาร์เลย ต้องเรียนนักลงทุนอย่างนี้นะครับว่าทุกของรางวัลที่ไม่ใช่เงินสดเนี่ย ถ้านักลงทุนเห็นคำว่าเทียบเท่าเงินสดเนี่ย นักลงทุนสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ด้วยเช่นกันเช่นนักลงทุนที่สะสมหลอดครบแล้วเนี่ยนำตัวหลอดหรือแต้มหลอดเนี่ยมาแลกเป็นทริปท่องเที่ยวสำหรับ2คนที่ภูเก็ต3วัน2คืนตรงเนี้ย ถ้านักลงทุนไม่อยากไปนักลงทุนอยากจะแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดเนี่ยก็สามารถทำได้ สามารถแลกเปลี่ยนทริปท่องเที่ยวตรงเนี้ย เป็น balance เข้าสู่บัญชีเทรดของนักลงทุน ก็คือ 11,000 ขอโทษครับ 1,650 US ดอลลาร์จะเข้าสู่บัญชีเทรดนักลงทุนทันที แต่ว่าก่อนที่จะเข้าร่วมโปรโมชั่นนะครับอยากจะให้นักลงทุนสละเวลาเข้ามาอ่านรายละเอียดการเข้าร่วมหรือเงื่อนไขของ โปรโมชั่นเล็กน้อยครับเช่นบัญชี ประเภทใดสามารถเข้าร่วมได้แล้วก็คู่ไหนสกุลเงินไหนเข้าร่วมการโปรโมชั่นนี้ด้วยและแน่นอนว่าลูกค้าจะต้องฝากเงินขั้นต่ำ100 US ดอลลาร์ ซึ่งครั้งนี้100 US ดอลลาร์ก็หมายถึงการสะสมหลอด แลกของได้ทุก tier เลยไม่มีจำกัดขั้นต่ำขั้นสูงหมายถึงขั้นต่ำขั้นสูงหมายถึงว่าของ tier นี้ต้องฝากเท่านี้นะไม่ใช่นะครับแต่ต้องเรียนว่า แค่100 US ดอลลาร์ ก็สามารถเข้าร่วม กิจกรรมนี้ได้ทั้งหมด สะสมหลอดถึงไหนแลกได้ถึงนั่นเลยโอเคนะครับอันนี้คือมุมมองของโปรโมชั่นของ ZFX ณตอนนี้ครับทุกท่าน ไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมุมมองทองคำในวันนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ